เรามาดูฟรีปั๊มกันนะครับ อันนี้เป็นฟรีปั๊มของใหม่นะครับ FC นะฟรีปั๊มของใหม่นะมันจะหมุนลื่นแบบนี้ในขณะที่ฟรีปั๊มเย็นนะหรือว่าเครื่องยนต์เย็นนะฟรีปั๊มก็จะหมุนลื่นได้แบบนี้เลยนะทีนี้ เมื่อเรารู้แล้วว่าฟรีปั๊มนะ ตอนเครื่องเย็นมันลื่นทีนี้เราจะทำให้มันร้อนนะครับ เมื่อเราทำให้มันร้อนนี่โดยการใช้ไฟลนไม่ต้องลนเยอะหรอกนะเพราะว่าอลูมิเนียมมันรับความร้อนเร็วอยู่แล้วนะ ทีนี้เมื่อเราลนแล้วนะทั้งสองด้านเลยเพื่อให้มันรับความร้อนทั้งสองด้านนะทีนี้เมื่อมันรับความร้อนไปแล้วทั้งสองด้านนะเราก็จะมาทำการหมุนดูเนี่ยทีนี้มันหนืดแล้วนะแค่ความร้อนนิดเดียวมันก็หนืดขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับฟรีปั๊มนะอันนี้จับไม่ได้นะลนแค่นี้มันก็ร้อนแล้วนะพี่น้อง FC นะ นะครับนี่ก็คือฟรีปั๊มที่ปกติ ถ้าหากว่าฟรีปั๊มของใครร้อนแล้วไม่หนืดหรือว่าเย็นหนัก อันนี้ผิดปกติแล้วถ้าเย็นมันหนัก มันไปเจอน้ำนะไปเจอน้ำท่วมนี่ใบพัดมันจะแตกนะครับพี่น้อง FC นะแต่เมื่อร้อนแล้วมันลื่นนะ ตัวนี้แอร์จะไม่เย็นแล้วล่ะนะครับพี่น้อง FC เวลาเราจอดนะ